ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้จะมาพูดถึง เจ๊แพรวันหรือว่าทิดไพรวัลย์ หลังจากที่ อี พี ก่อนเนี่ยผมพูดถึงคู่ซีอย่างแม่ปองหรือว่าทิดสมปอง ซึ่งจะพูดในมุมมองของคนที่หวังดี เพราะว่าก่อนที่ผมจะทำ อี พี ออกมาเนี่ยก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ซึ่งมันจะมี คนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไม่หวังดี อันนี้เราตัดทิ้งไปไม่พูดถึง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เขาเป็น เอฟ ซี แล้วเขาก็มีความหวังดี แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาผิดหวัง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาหวังอะไรในตัวของพี่ปอง แล้วก็เขาผิดหวังอะไรในตัวของพี่ปอง นะฮะ ผมก็เลย ส่งเสียงแทนพวกเขาพูดแทรกไว้ใน อี พี ของ พี่ปองไป นะฮะ สำหรับเจ๊แพรวันเนี่ย หลายคนก็อาจจะยังงงแล้วก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา ถึงมีการฟาดงวงฟาดงาปะทะคารมกันไปมาระหว่างเจ๊แพรวันแล้วก็กลุ่มจ๊อกจ๊อกนะฮะ ซึ่งกลุ่มจ๊อกจ๊อกเนี่ยหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่สนับสนุนค้ำชู เจ๊แพรวันอยู่ตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้น จากที่เขายก เจ๊แพรวันเนี่ย สมัยที่ครองผ้าเหลืองอยู่ให้เป็นถึง ตนบุญแห่งเมืองทิพย์นะฮะ แล้วเขาก็สนับสนุนค้ำชู เจ๊แพรวันอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงวันนี้ที่มีการฟาดงวงกันไปกันมานะฮะ หลายคนก็อาจจะงงว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไง รวมถึงกูด้วย กูก็งงเหมือนกัน นะกูก็เลยเข้าไปตามดูในกลุ่มของจ๊อกจ๊อกเขา เขาก็ได้พูดถึงความเป็นไปเป็นมาว่าการที่เขาออกมาฟาดงวงฟาดงากับเจ๊ไพรวัลย์กันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันมีที่ไปที่มาอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันปะ ในกลุ่มจ๊อกจ๊อกเนี่ยเขาก็ อธิบายความเป็นมาเป็นไปบอกว่า ฉันจะเล่าให้ฟังว่านางแพรวันเนี่ยดังได้ยังไงและฉันก็มีหลักฐานว่านางแพรวันดังได้เพราะจ๊อกจ๊อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืองี้นางอะปกติเป็นพระที่ไลฟ์ทำคอนเทนต์บนเฟซ YouTube อยู่แล้วแต่ไม่ดังมากนานๆจะมีกระแสทีถ้าคนเชิญไปรายการไหลทีหนึ่งคนดูห้าสิบ คราวนี้ความดังมันเริ่มที่นางใช้ศัพท์กระเทยจ๊อกจ๊อกเลยมีคนแคปมาลงในกลุ่มพวกจ๊อกแจ๊ก นอกจากมีจ๊อกจ๊อกก็ยังมีพวกจ๊อกแจ๊ก พวกจ๊อกแจ๊กเลยแขวนนางว่าเป็นพศที่แปลว่าพี่สาวแล้วมันก็ไปคล้องกับคำว่าพระสงฆ์ด้วยพูดง่ายๆก็คือเขามองออกว่านางคือกระเทยจ้า จะยาวไปไหนเนี่ยฮะ แต่นางยังไม่มีกระแสขนาดนั้น ฉันก็ไปเช็คเฟซเช็ค YouTube นางยอดวิวน้อยมากคือไลค์บ่อยมากพยายามมากแต่คนยังไม่ติดขนาดนั้น ทีนี้ฉันก็ไปนั่งดูไลฟ์นางและนางก็พูดถึงกระเทยพอดีในความที่ส่วนตัวฉันทำเพจทำ YouTube อยู่แล้วเซนส์ของฉันมันบอกว่าเออ เออ อันนี้เป็นกระแสได้แน่ๆเพราะมันมีหลายจุดในไลฟ์สามารถทำจังหวะคลิปให้เป็นไวรัสได้ฉันเลยดูด ดูดอะไรเจ๊ ดูดคลิปนาง มาตัดลงจ๊อกจ๊อกแล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ขึ้นไวมากคนชอบกันเวอร์ จังหวะนั้นมีคนทักแชทมาขอจิ๊บ ขอจิ๊บคืออะไรอีก ขอจิ๊บเยอะมากฉันก็งงเอาไปทำอะไรวะ สงสัยทำมีม มีมคืออะไรอีก สงสัยทำมีมสรุปไม่ถึงชั่วโมงคลิปนั้นเต็ม ติ๊กต็อก อีกวันหนึ่งเต็มเพจและบ่ายวันนั้นนางก็เป็นไวรัสทันที พอตกค่ำนางก็ไหลจากยอดคนดูห้าสิบสองร้อยขึ้นหลักพันแล้วก็พุ่ง อะไรพุ่งเจ๊ แล้วก็พุ่งไปหลักหมื่นอ๋อ แบบข้ามคืนเลยมึง แล้วพีคสุดคือหลักแสน วันที่มีแอดมินเพจต่างๆมาแจมเม้น จนเม้นกระเทยโดนดีดตกเหวอ่ะ โอ้โห น่าสงสาร วันนั้นแหละเลยยอดฟอลโล่ตอนแรกที่มีหลักหมื่นมั้ง ภายในไม่ถึงอาทิตย์ขึ้นหลักล้านเลย ถามว่า ทำไมดังขนาดนั้น หลายคนที่ไม่ได้ตามภาพมาเป็นระยะระยะจะมองแค่ว่า อ๋อ แพรวันเกาะผ้าเหลืองดัง ได้อานิสงส์จากผ้าเหลือง ผิดจ้า นางผ้าเหลืองนานแล้ว แต่ไม่ดัง มาดังสุดๆเพราะได้แสงจากจ๊อกจ๊อกจ้า ยาวอีกแล้วมึงอะ ดูตัวอย่างหญิงลีเอ่ยส้มหยุดเอ่ยที่ได้แสงจากจ๊อกจ๊อกแป๊บๆก็ดังได้แล้ว แต่แพรวันได้แสงทั้งจากจ๊อกจ๊อกบวกผ้าเหลือง บวกฝั่งประชาธิปไตยงี้ก็พูดแตกเลยสิคะเออ เพราะงั้นฉันจึงพูดได้อย่างเต็มปากว่า นางแพรวันดังได้เพราะจ๊อกจ๊อกล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ได้พวกจ๊อกจ๊อกไม่ได้สับพวกกระเทยตอนนี้นางก็ครองผ้าเหลืองไหล ยอดวิวห้าสิบอชายอไหนล่ะคะ ฉะนั้นจึงอยากเตือนสติก่อนนางจะมาฟาดใส่พวกจ๊อกจ๊อกสักนิดว่าตอนที่นางไม่ได้ดังขนาดนี้ตอนที่นางนั่งไหลยอดคนดูหลักสิบใครเห็นหัวนางบ้าง กูเห็น โดยเฉพาะหัวเถิกเห็นเต็มสองตาเลย นั่งจ้องไหลทุกวันพวกนักวิชาการพวกอินทรูที่มาเกาะนางตอนนี้ตอนนั้นได้ช่วยแชร์เพจนางหรือเปล่า ช่วยให้นางมีแสงขนาดนี้ไหม เห็นตอนนี้นางเออเห็นตอนนี้นักวิชาการหลายคนออกมาอวยกันปกป้องผูกมิตรผูกเครดิตกันดิบดีแล้วถามว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะดังใครเห็นหัวนางแพรวันบ้าง ก็บอกแล้วไงว่ากูเห็น จบอ้าว มึงจบดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ สำหรับใครที่งงว่าดราม่าอะไรกันเขาก็ออกมาคอเอาแล้วนี่ คืองี้ ถ้าอธิบายละเอียดมันจะยาวอืมงั้นเจ๊ก็ไม่ต้องอธิบาย เดี๋ยว memory แม่งกูเต็มอีก แต่ขอเล่าเป็นภาพสั้นๆอ๋อ ขอเล่าเป็นภาพสั้นๆว่ามันคือเซนกระเทยค่ะไอดอลที่ดังจากกระเทยได้ข้อดีคือดังไวไวมากแต่ถ้า กระเทยจับเซนบงบงได้กล่อนเตรียมขิดทันทีเลยคนที่จะดังได้ต้องอยู่ยาวจากกระเทยอยู่ต้องมีความคลีน อะไรเนาะคลีนเนี่ย คลีนจริงๆจะบงไม่ได้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือบงลี คือใครวะ จริงอยู่ที่ว่านางออกมาฟาดวงการสงฆ์แล้วแต่ให้สังเกตดีๆที่ energy ตอนฟาดสงฆ์กับ energy ตอนฟาดจ๊อกจ๊อกฟาดลลิตาฟาดข่าวโปดห่างกันคนละโยนโอ้ จะเอาไปไหนเนี่ย คือบอกได้เลยจะแม่จึงไม่แปลกใจว่าทำไมกระแสจึงถูกตีกลับเพราะมีคนจับเส้นได้ว่ามีอะไรแปลกๆปากอาจพูดได้แหละว่าออกมาคอเอาแล้วออกมาฟาดแล้วแต่ energy มันบอกได้ค่ะคนมันจับเส้นได้หลอกอะไรก็หลอกได้แต่หลอกกระเทย แต่หลอกความรู้สึกคนดูบ่ได้เด้อ อันนี้บ่นส่วนตัวไม่ต้องอ่านก็ได้อ้าว แล้วมึงให้กูพูดเพื่อ เอาดีๆในขณะที่นางดังเป็นพลุแตกตอนนั้นจริงๆแล้วฉันมีความรู้สึกผิดในใจมาก <laughs> อันนี้แกหัวเราะจริงๆนะ เพราะกูเริ่มเห็นความบ้งของนางตอนดังใหม่ๆแล้ว ไอ้ตอนแรกก็ดีอยู่หรอกรู้สึกว่า เออพวกเราทำให้เขาดังนะคนได้รู้จักได้แสงมีคนติดตาม พอไปฟังนางเทศป๊าด อะไรตดเหรอ ไอ้ป๊าดนี่ตดหรืออุทาน ป๊าดบ่ได้เลยค่ะฉันนึกว่าพระโคดไลญี่ปุ่นคือส่วนตัวฉันนับถือพุทธมานานแล้วแต่จะมีความเชื่อว่าเวลาจะสอนฆราวาสต้องเอาคำสอนจากพระพุทธเจ้ามาเท่านั้นจะสร้างคำใหม่ไม่ได้ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อสู่ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะ นี่ยังไม่รวมเรื่องเอาศัพท์กระเทยไปโชว์บงนะคือใช้ศัพท์ไม่ถูกจังหวะบ่อยมากขำแห้งเวอร์ คนแต่คนก็พยายามรับขำกันเหมือนอุปทานหมู่ แล้วสิ่งที่นางเทศอ่ะนางเหมือนโคตรไร้เปียบเลยเธอ <laughs> ยังไม่พอไปดึงพระสมปองมาอีกโอ๊ยเป็นอะไรของมึงอีกเนี่ย มึงเห็นใจกูคนพูดบ้างเถอะ โอ๊ยซึ่งรายนั้นฉันเห็นความบ้งมานานล่ะแล้วสักพักหนึ่งก็ไหลร้องไห้โชว์คู่โอ้ยเนาะ อะไรอีก กูนั่งเอาตีนไก่หน้าผากแล้วค่ะเจ๊ทำได้ด้วยเหรอ เอาตีนไก่หน้าผากเนี่ยนะ ทำให้กูดูหน่อยดิ ตอนนั้นกูทำอะไรลงไป <laughs> กูเริ่มไม่ไหวแล้วมึง สรุปง่ายๆก็คือไม่ใช่กิจที่ดีของสงฆ์เลยค่ะ ซึ่งบางคนอาจเถียงนะว่าเออนางยังดีกว่าพระแย่ๆคนอื่นนะ อันนี้กูไม่เถียงแต่เราจะใช้ตรรกะเปรียบเทียบอย่างนั้นหมอได้เด้อมันจะเหมือนเปรียบว่าคนไทยได้เผด็จการประยุทธ์นี่ดีนะควรดีใจแล้วเพราะถ้าได้เผด็จการฮิตเลอร์จะแย่กว่านี้เนี่ยเราถึงใช้ตรรกะนี้บ่ได้ ทีนี้ เจ๊แกก็ตอบคำถามของติ่งของแพรวันที่ เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าถ้าจะบอกว่าทิดเอกเนี่ยดังมาจากศัพท์ของกลุ่มจ๊อกจ๊อกเราว่ามันไม่แฟร์กับทิดเลยนะคะ คนส่วนใหญ่รู้จักทิดมาก่อนจากการที่เขาเป็นตัวตนของเขาเองการแสดงจุดยืนและทัศนคติต่างๆเขาเพิ่งจะมาใช้ศัพท์ที่มาจากลินดาและแม่หญิงลีก่อนศึกไม่นานนี่เองบางคนบอกว่าเขาดังได้เพราะคำศัพท์เหล่านั้น คือดูถูกความเป็นตัวตนและสไตล์ของเขาเกินไปหรือเปล่าเขาก็มีดีของเขาอยู่แล้วต่อให้ไม่ใช้คำศัพท์เหล่านั้นสักคำเขาก็มีพื้นที่ของเขาเอง เจ๊จ๊อกจ๊อกแกก็ ตอบบอกว่าแล้วถามว่า ตอนไม่มีกระแส คนพวกนี้อยู่ไหนทำไมไม่ช่วยแชร์ช่วยดูไลฟ์แพรวันปล่อยให้นั่งเหงาเทศคนดูไม่ถึงร้อยแบบนั้น คุณป้าป้าทำอะไรอยู่ล่ะคะช่วงนั้น เป็นยังไงกันบ้างคุณ ตอนนี้เรารู้ที่ไปที่มาของการปะทะคารมกันไปมาระหว่างเจ๊ไพรวัลย์แล้วก็ กลุ่มจ๊อกจ๊อกแล้วนะว่ามันมีที่ไปที่มาอย่างไรแต่ว่าเรายังไม่รู้ ว่าเรื่องนี้มันจะไปสิ้นสุดกันตอนไหนแล้วก็จะมีจุดจบแบบไหนเพราะว่าแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายเขาก็มีดีในตัวเองตอนนี้ อย่างเจ๊ไพรวัลย์เนี่ย เขาก็ถือว่าเขามีดีในตัวของเขาเองตอนนี้มีแสงในตัวเขาเองดังจะเห็นจากที่มีคนในวงการหลายคนเนี่ยออกมาให้กำลังใจเหมือนกับแม่ปองที่มีคนในวงการหลายๆคนออกมาให้กำลังใจ นะส่วนกลุ่มจ๊อกจ๊อกเนี่ยเขาก็ถือว่า เป็นกลุ่มที่มีแบบ power แรงมากเยอะมากในโซเชียล นะฮะ เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่า จุดจบเรื่องนี้ มันจะไปสิ้นสุดตอนไหนแล้วก็จะสิ้นสุดแบบไหนนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีนะครับ